สวัสดีครับ นี่คือรายการรอบห้องทำฟัน วันนี้ผมพามาในบรรยากาศที่อาจจะคุ้นเคยกับชีวิตประจำวันของผมสักนิดหนึ่ง ผมย้อนถามกลับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับว่าเคยสงสัยไหมครับว่าเครื่องมือทันตกรรมที่ใช้ในการรักษาของทันตแพทย์ เขามีวิธีดูแลทำความสะอาด หรือฆ่าเชื้อในรูปแบบไหนอย่างไร วันนี้ผมพามาที่ BFC Dental ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก JCI ซึ่งเป็นองค์กรที่คอยตรวจสอบคุณภาพการบริการในภาคโรงพยาบาล หรือภาคคลินิกทันตกรรมของสหรัฐอเมริกา ลองมาดูกันครับ ว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เขาทำความสะอาดอย่างไร ไปชมกันครับ ผมพาไปดูห้องล้างเครื่องมือนะครับ เริ่มต้นผู้ช่วยจะนำกล่องที่บรรจุเครื่องมือที่ใช้ในการรักษาคนไข้แล้วก็ต้องถือว่าเป็นเครื่องมือติดเชื้อเนี่ยมาส่งที่ supply โดยที่รวมๆกันใส่กล่องไว้ เครื่องมือที่ถูกแยกออกมาก็จะแช่ในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก่อนประมาณ 10 นาที จากนั้นก็เริ่มล้างเครื่องมือครับ ก็จะล้างด้วยสกอตไบรท์ด้านที่มีความนุ่ม จากนั้นก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยจะนำเครื่องมือต่างๆ เรียงไว้ที่ชั้นตาก พักให้แห้งก่อน ส่วนหัวกรอเราจะนำหัวกรอมาใส่ในภาชนะ จากนั้นใส่น้ำยาฆ่าเชื้อแอมโมเนียมประมาณ1 ซีซีผสมกับน้ำพอประมาณ นำไปเขย่ากับเครื่องเขย่าหัวกรออัลตราโซนิกประมาณ 15 นาที จากนั้นตากให้แห้ง จึงนำไปสู่กระบวนการ sterile ฆ่าเชื้อ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ handpiece ซึ่งมีทั้งหัว straight และก็หัว contra เริ่มต้นจะเป่าสเปรย์น้ำมันครับด้วยเครื่องเป่าหัวกรอ หลังจากเช็ดทำความสะอาดก็พักตากไว้ นำเครื่องมือที่ตากไว้มาจัดเป็นชุด ก่อนจะส่งต่อไปห้องแพ็คและทำการ sterile ส่งเครื่องมือไปยังห้องแพ็คเพื่อทำการ sterile ฆ่าเชื้อ